ดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ มื้อนี้มายามแลงๆเด้อพี่น้อง มาจับปลาข่อนค่ะ บ่าวสุวิทย์พ้อปลาข่อนนี่แหละค่ะ มาเราจับปลาข่อนนำรถเกี่ยวเด้อพี่น้อง นี่มาแล้วก็ลุยเลยค่ะ มากับลูกคือเก่าเด้อค่ะ สาแน่อันนี้แน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าปกติเขาก็เป็นคนบ่ฟ้าวอยู่แล้ว หาแซนด์วิชทักทายแน่ลูก มา พร้อมแล้วลุยเลยค่ะ ปลาสลิดเด้อพี่น้อง
นี่มันแตกเลย
เออ นั่นเด่นดิ นี่ ก็สิจับนำ โอ้ย นี่ปลาสลิดจ้า
สลิดเลย
มีปลาสลิดเลย สลิด งม อุ้ย มัน น้ำมันหลายเนาะ นี่ดิ อุ้ย ตัวงามค่ะพี่น้อง มันบ่ขอนกล้องเด้อนี่ น้ำยังหลายอยู่ค่ะ สิเห็นบ่ล่ะ น้ำคือหลายแท้ มาเบิ่ง ปุ่นปุ่นอยู่หม่องปุ่นลูก พอสิไปหม่องปุ่นปะ งม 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 อุ้ย เต็มเลย แต่น้ำมันหลาย พี่ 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 เห็นบ่ จับ จับ อุ้ย พี่น้อง เพิ่นดุดพี่ อุ้ย เต็มเลย นี่ จับสวยกันก่อน โอ้ย นั่นตกลงน้ำ ไผ ป๊าด นี่รถเกี่ยวเหยียบกล้อง จับเอา จับเอาเลยลูก สองมือเลย อุ้ย เออ นั่น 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 กำ กำ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ปลาสลิดเด้อจ้านี่ เดี๋ยว จะแม่นยาก โอ้ย นี่ ดูปลา อุ้ย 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 พี่ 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 โอ้ หลายคัก ปาด โอ้ ปลาสลิดหลาย ปาด รถเกี่ยวหมุนขึ้นเต็มเปื้องเลย <laughs> มาจับผีในเปื้องผีจังมันหลายมา คุ้มไรอยู่เอ้า ไปเรื่อยๆของเพิ่นจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง ปกติก็เป็นแบบนี้เด้อค่ะ มักจับ มักเฮ็ด หักเขาเฮ็ดไปเรื่อยๆของเขาค่ะ มา จับกับสาวกรรณิกาบาดนี่ อุ้ย โอ้ มันกล่องมันมัวป่ะนี่ แม่ โอ้ หลายตัวนี่ โอ้ หลุมนี่เต็มเลย จับได้ปะ พี่ โอ้ย เปิดออกกับว่าแม่น ใส่ จับมือเดียว โอ้ โอ้ จับลูก จับ จับ จับ
กินยังไง ไป ว่าเรียนด้วยทาง ว่ามัน ป้าอะไรไปเลย
โอ้ย หยัง จับมันเลย จับง่ายสิตายปลาสลิด
นี่เจ้าตัวใหญ่เท่าเนาะ ผมปลาสลิดนี่หว่า
ปลาสลิด
เขาว่าพี่สิมาไม่กัน
<laughs>
เขาก็จะไปดูสิ
โอ้ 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 สาวมือเดียว สาวหยากเว้ย
มันก็เน่าได้บัดนี้เนาะ
<laughs> จะเอาใส่
เยื่อแพร่เนี่ย แพร่เขียวเนี่ย ปลาหลายดอกก็จะเป็นลูกที่หลาย แล้วก็แล้วตัวคือจะป้ากันตัวป้าเนี่ยเขาก็จะป้ากันเลย
โอ้ บักหอย นี่จ้ะพี่น้อง จับลูก จับ จับ เออ นั่น เออ มันหลายโตตัวนั้น มันหลาย มันจับยาก จับหัวเสือก็มี
ว่าเหรอ มันก็จับไม่เอาได้เนี่ย เอาเนี่ยบัตรไอ้
นั่นไหนใส่ของมันนั่น เว้ยหมอนี่เลยสิว่าหลบกลุ่มกัน ไอ้เบิดล่ะปูจ้าเบิดล่ะ
เด็กจักตัวเองว่าพ่อ20ตัวอยู่ เรือถอด เรือเหรอ มันก็อยู่เยอะๆไม่จะไปพ่ออยู่ แง่เรา พ่อเก่งบ่ เอาเถอะ พ่อเก่งบ่ ไอ้เรื่องพ่อเก่งเด้อ โอ้พี่มันกระโดดมาพี่เฮ้ย มันเต้นความมาพี่ล่ะ โอ้เกือบถึง20เลย ให้ตื้อ เดี๋ยวเชื่อ เขาส่งให้ตัวเห็นเจอแล้วว่าป้ายังก็เขาก็ว่าเจ็บป้ากระเดือดเด้ เขาสีใต้ยังหมู่ทั่วมาเป็นตักกระเดือดป้า ยังเคยมาป่วยยังมันมีเขาก็ยังงงเลย
มันหลายปีนี่ปลาสลิดหลาย แถวทางบ้านเขาก็ได้
นั่นเนาะ ปลากระโดดมาจับเลยสิบอกให้
อุ้ยบิดบิด เอาของมาลงมองนี้แม่แน่แล้ว อุ้ยดิ
เนี่ย
งามงาม เอ้ยโว้ยปลากระเดิดกะมี
โอ้ย ไม่ใช่ตัวตัวเนาะ ไม่ใช่
โอ้หลายแต่มีปลาสลิดบ่มีปลาแนวอื่นได้ป่ะนี่
อย่าเอาเอาตัว เอาแก่ตัว
มาจ่วเหลือตัวเดียว
นี่
อุ้ย เอาทางนั้นก็คุ้มนะ อุ้ยอุ้ยอยู่
อยู่ใต้จริง
แม่นจ้ะ
ไปเรียกคนเราไป ว่ากูเฒ่าเด้อ
<laughs>
โอ้พ่อมันคิดหนุ่มเป็นหนุ่มเอาเมียยังล่ะ
เอาเมียจะได้พ้นแต่ป.6
โอ้จังหัวแล้วผู้สาวหมักเนาะ
เออบ่มีดอก
มันคือ ผู้สาวหมักมัน
ถ้าได้หูอีหยังอยู่
บ่ได้หมักผู้สาว อืมอืม ไม่ใช่ของมันเนาะ
นั่นเลยเห็นป่าเขาหลุดอุ๊
อืม
เดี๋ยวสาวมันเรียนหนี
อืมเอาเนี่ย นี่ไงเนาะ เนี่ย เนี่ยคือยังไง
แหม
นี่มังต้นเนี่ย
บ่หาดึงออกมันก็หายว่ะ
นะ
เออให้มันไว้มันสนเวลาน่ะมันจับง่ายตัว
เอาฉลาด
มันมีแต่น้ำมันก็เอาบ่ได้เลยเนาะ
มันก็เนี่ยต้นนี้ไงฮะฮะฮะ อยู่หางเลยนะ อืมอืม อืมอืม ไอ้ที่ว่าให้หรอ โอ้เขาอื่นป้าผลิตที่เขาก็ว่าป้ากระเดือลุย มาได้แถมบ่แม่นตัวนี้ แม่เขาก็ต้องเสือผู้บาท หากบ่มึงบาท อ๋อน้องไปเรื่อยๆผมเอาน้องไปแล้ว
อุ้ยไปแล้ว
มันมีเป็นหมองเนาะ นึงละเขาว่ามันเสียบบ่ นี่ของมันเยอะ
โอ้ ขาดเลยวันนี้พี่เร็วๆเดี๋ยวปูมันขาดแล้ว โอ้ยมาสวีทเรียนรถ ให้ป้าขึ้นค่ะเรียนเร็วๆๆ ฮะ นั่นข้างเทิงนั่นเอาเลย โอ้หลายหลายหลาย โอ้ย เก็บเลยเก็บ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 เลยลูก <laughs> มันดีดอันนี้ใส่ปากติเนาะ โอ้ดงปลาสลิดตัวนี้
เต็มเลย
เออนี่ของแม่ก็มี ไหเป็นกล่อง เอาจับเอาจับเอา
ก็งมเบิ่งเนี่ย
เฮ้ยว่างว่าง
มันก็ติดโตมัน
ว่างอันนั้นไว้แล้วก็จับเอาจับเอาเลย มันออกบ่ได้ดอก เออนะ โอ้หลายค่ะพี่น้อง พูนน่ะ กำเลย เต็มตา <laughs> จับจับจับ เออนะ <laughs> อุ้ย นี่วิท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  เปิดลูกเปิด อุ้ยนี่นี่นี่เต็มเลยเร็ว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  โอ้ยเร็วเร็ว เร็วจับเออนะ จับโอ้ยดีดน้ำดีด <laughs> เดี๋ยวอันนี้กล่องอันนี้ค่ะพี่น้องไปโอ้ยหลาย ได้ปะ ตัวนั้นตัวน้อยวะ นี่ตัวนึง นี่ดิวิทย์โอ้ยมันอยู่ในไม้วิทย์ มันอยู่ในอันนี้
อี
ไห
อี
ยองเลยโอ้ยเต็มอยู่วิทย์ สองมือเลยลูก พี่น้องเขาเดียวเกือบเครื่องคู่ละ ปลาสลิดเล่นๆโอ้เน้นๆล้วนๆ โอ้มันหลาย โอ้ย หลุดมือกระพอง เบิกน้าหัวกระคาดเลย ไหน นี่เด้นี่เด้วิทย์เออ ปลาเข็งมันหักตัวหน่อยเนาะ
อืม
มันใหญ่ปลาสลิด
พูดพูด
ไหน
พูดถ้าพูดมาขึ้นกล้องเพื่อน
โอ้นี่เด้อุ้ยงู
ไอ้มือ
นี่
ไอ้
นี่ตัวนี้เป็นงูมึงจิเตะ จับอย่างเดียว มึงพี่น้องหลาบสาบอยู่ เอื้อนนะจับเอาจับเอาเอื้อนนะ จับจึบจับจึบเลยลูกเออนั่น นี่ <laughs> เร็วหุ่นเต็นลงมาอีกแล้ว
เออตัวนี้อิหยัง
ป้าคือกันโอ้บอกหอยบอกหอยใหญ่น่ะนับไปใบทักก้อยลูก
หอย
แม่ยังเอามาเลยเออเอาใส่เลย พี่ไปทางไปทางหลายก่อนมาเด้อ
มันก็เค็งเนี่ย
ดำอยู่ยะ โอ้ย
โอเค
เดี๋ยวไป นี่บัวทางไหน เอานั่นเอานั่นน่ะ เต็มเลยนะ จับ ขึ้นอีก นี่บ่ จับเบิ่งนี่อุ้ย นี่นี่อุ้ย จับเอื้อ อุ้ยเสียงเสาลูก กำเลยลูกนั่นละ กำอย่างเดียว มีป่าน้ำดอกมันนี่ พุ่นพุ่นพุ่น นั่นละ อู้อยู่เป็นไงเลยนี่นี่ตัวนึง เห็นบ่ หางป่าหยัง ปลากระเดิด มีอีกบ่ ให้ยกถุงตัวของเซียนวิทย์เบิ่ง เบิ่งลูกก็จับได้หลายค่ะ สาวกนิกาก็ได้ครึ่งคู่เลย พี่น้อง ไหน
หอย
ไปใส่แล้ว
แม่
เดี๋ยว
หอยยังนี่
เออเอาใส่ในนั่นแหละ หอยเชอรี่นั่นแหละลูก นี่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 ละเออนั่น จับ นี่นี่นี่เบิ่งหมองเพื่องต้นนี่เบิ่งลูก มีอยู่ติหมองนั้น
เอาเปลือกลงมา
ต้องเอาเพื่องลงไว้เออน่ะ กับปู ปูบ่ค่อยหลาย ขายหลายของสิได้กลับไปเติมกันเออนั่นละปะเอาเพื่องลงไว้จังซั่นแหละลูกเดี๋ยวมันก็ลงมา มีบ่หมองนั้น ไปคือหนึ่งปูเต็มเสือละหันมาเบิ่งปู หันมา
เฮ้ยเต็ม
นาน
ครึ่งกิโลแล้วยางกี่ไรเนาะ
เอาลุยต่อเปียกเบิด
เปียกกระจังมาแล้ว
คาดเอาเลย
โอ้ยในงานจะมีจะปูเดียวนี่ละ
แมน เอาไปพอมังได้ก็โทรบอก มืดแต่เด้อพี่น้อง โอ้โอ้ จะเอาไฟสายมานำอยู่ค่ะ
ลงน้ำก็ได้ เออ อะไรวะ
มืดแล้วค่ะพี่น้อง กำลังตะเว็นสิตกดิน ปลาก็หลาย เอามาอยู่ปู่ หม้อแบตแม่ได้เอาลงมาจากกระแจงบ่ บ่ได้เอาลงมาเด้อเนาะ สาวกรรณิกา เครื่องคุค่ะ ไหวิทย์ลูก ใส่หลายบ่ ของวิทย์หันมาเบิ่งลูก อุ้ย แซนด์วิชได้เต็มถุงเลยพี่น้อง นี่ค่ะ เขาก็คอยเฮ็ดของเขาไปเรื่อยๆ แต่เขาก็หมาน เอาละหมาเฮามาจังใด นี่ดิ เอามันคือมาฮอด
เลียนลัดมา
อะเกย เมือละค่ะ ใกล้สิมืดละ ได้หลายแฮงอยู่ ทั้งในคุทั้งในกระสังเนาะ จะแบ่งกันจับ แยกกันจับ อันนั้นลูก อันนี้สาวกรรณิกาค่ะ ไปเฮาเดี๋ยวไปสรุปคลิปล้างปลากันอยู่เฮือนเด้อค่ะ พี่น้อง โอ้ หมานแฮงค่ะ ไปค่ะ เอาชีวิตเหลืองานหนึ่ง แต่ก็ได้กลับบ้านละค่ะ ไปค่ะ เมือเฮือน งานของเฮาค่ะ อันนี้ของน้องแซนด์วิชเนาะค่ะ เพิ่นจับ
ตัวอะไรอะ
โอ้ ได้หลายอยู่ตัวละ เอา บัดนี้ในคุลูกเอามาเท แล้วสิได้ล้าง มีแต่ปลาสลิดอ่อยต่อยเด้อจ้าพี่น้อง เท นั่นละ เอ้ย กองจูนพูน เว้ย ดงปลาสลิดคักๆ เลยค่ะ เดี๋ยวตักน้ำล้างเนาะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ย พี่น้องดูปลา 4-5 โล อีกแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> เกือบเต็มคุพุ้นละนี่ ปลาสลิดล้วนๆ เน้นๆ เลยจ้ะ
นั่นในมือตัวหนึ่ง
เอาย่อขึ้นลูก เออ ซ่าออก โอ้ย คุณพี่น้อง ปลาสะอ่อนค่ะ โอ้ย เต็มเกือบครึ่งกะละมัง หลายค่ะ อีหลีค่ะ มันๆ เลย อันนี้ปลาขอนปลาสลิดคักๆ เลยเด้อค่ะ นี่พี่น้อง ดงปลาสลิดคักๆ เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ